เด่นนะครับ ทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่ามีงวดนี้อาจารย์จับให้ได้ง่ายมาก จับ 3 ตัวให้ได้เลยนะครับ 3 ตัวมาเลยของงวดนี้นะเลขเด่นนะครับ อาจารย์ให้เลย นะคะสำหรับเลขหนึ่งอาจารย์คิดว่า1
มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยนะครับ และนะครับวันนี้อาจารย์จักรทองเนาะจะมาพูดถึงหวยลาวนะครับ เป็นสูตรพารวยรวมสูตรของอาจารย์เองนะครับ ของวันจันทร์ที่ 31 สิงหาเนาะหรือวันจันทร์สิ้นเดือนนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าโชคลาภจะเข้าหาเราไหมนะครับ หรือเลขเด่นที่อาจารย์จะเก็งเลขให้ของสิ้นเดือนนี้จะเป็นอะไรนะครับ ต้องรอลุ้นกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็ต้องขออภัยลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่งวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์ไม่ได้ให้เข้านะครับ อาจารย์ให้ 5 ก็จริงนะครับ ให้ 5 เป็นตัวรองเนาะแล้วก็ให้ 13 นะครับ แต่มันออก 59 อาจารย์ให้ 58 เนาะแล้วก็ มันออก 12 อาจารย์ให้ 13 อาจารย์ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับอาจารย์คิดสูตรใหม่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสูตรกันว่าสูตรใหม่ของอาจารย์นั้นวิธีการคำนวณจะเป็นยังไงนะครับ แต่งวดหน้า งวดที่จะถึงนี้อาจารย์จะใช้สูตรเดิมก่อนนะครับ ส่วนของเดือนกันยาอาจารย์จะใช้สูตรใหม่เนาะเราจะมาเก็งเลขไปพร้อมกันว่าสูตรใหม่อาจารย์จะเข้าไหมส่วนถ้าใครอยากได้สูตรใหม่นะครับ ก่อนใครเลยนะครับ รวมถึงช่องทางติดต่อเนาะอาจารย์ก็คือนี่เลยนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับมหาหวยนะครับ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจอาจารย์ด้วยนะครับ รวมถึงเข้ามาพูดคุย inbox มาหาอาจารย์ได้เลยนะครับ รวมถึงช่อง YouTube ที่ทุกคนดูอยู่นะครับ YouTube มหาหวยนี่เลย อาจารย์ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของอาจารย์เนาะรวมถึงคลิปอาจารย์อเนกด้วยนะครับ และถ้าใครอยากได้สูตรใหม่ก่อนใครเลยทักเข้ามาได้เลยนะครับ อาจารย์จะเก็งเลขให้เหมือนเดิมเลยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมเลยที่ LINE @มหาหวยนะครับ LINE @มหาหวยนะครับ มีแอดนำหน้าเสมอนะ มี MAHAHUAY นะครับแอดมหาหวยนะครับแอดนี้แอดเดียวนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ยังไงถ้าใครอยากได้ หรือถ้าใครอยากได้ เลขเด็ดแบบนี้นะครับ ก็ลองแอดเข้ามาได้นะครับอ่ะจากนั้นเราจะมาพูดถึงหวยลาวนะครับ ของงวดวันที่ 31 แต่ยังเป็นสูตรเดิมนะ สูตรพารวยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนหวยไทยเดี๋ยวอาจารย์ลงให้นะครับ ซึ่งอาจารย์อเนกก็ลงหวยไทยไปให้แล้วเนาะแต่วันนี้อาจารย์ขอพูดถึงหวยลาวก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงหวยไทยนะครับนะอ่ะ นะครับ วันนี้นะครับสูตรพารวยก็เหมือนเดิมเลย เราจะเริ่มคำนวณจากสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 เหมือนเดิมเลยนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากสูตร 1 เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไงถ้าใครจำได้นะครับ หรือใครมองไม่เห็นเลขนะครับ ทักไปใน LINE แอดได้เลยนะ สูตร1นะครับอาจารย์ก็จะใช้ตัวเลขในการคำนวณคือเหมือนเดิมเลยคือใช้จากงวดที่แล้วนะครับที่ออกคือ55912อาจารย์ให้58กับ13นะครับก็คือเคลื่อนไปเลยเนาะยังไงก็ต้องขออภัยแต่งวดนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรใหม่หรือสูตรเก่าที่จะเข้านะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับวิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยง่ายๆนะครับคือหลักหมื่นนะครับอาจารย์ก็ใช้หลักหมื่นนะครับคือ5เนาะ5บวกหลักพันนะครับหลักพันคือ5เหมือนเดิม บวกหลักหน่วยนะครับคือ2นะครับบวกตัวเสริมคือ6นั่นเองนะครับบวกตัวเสริมของสูตรแรกตัวแรกคือ6นะและตัวต่อมานะครับคือหลักหมื่นนะครับ บวกเนาะหลัก10บวกตัวเสริมเลยนะครับคือ7นั่นเอง ตัวเสริมคือ7นะครับของสำหรับตัวที่2นะครับและตัวต่อมานะครับคือหลักพัน นะครับบวกหลักร้อย บวกหลัก10นะครับบวกตัวเสริมคือบวก9นะครับบวกตัวเสริมของสูตร1นะสูตร1นะครับคือ6 7 9เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับและตัวคูณนะครับคือ2 5 2 5ตามตำแหน่งที่อาจารย์วางไว้ได้เลยนะครับ2 5 2 5ตามด้วย6 7 9นั่นเองนะครับจากนั้นเราจะมาบวกเลขกันนะ5 2เป็น10อาจารย์ถือว่าตัดเป็น0เลยนะ5 5 25เอามาแค่5นะครับ5บวก2เท่ากับ7นะครับ7บวก6เท่ากับ3เนาะ นี่ก็จะได้3มานะครับต่อมาคือ5 2เป็น10เหมือนเดิมนะครับคือ1 1บวก7เท่ากับ8นั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ5บวก9 5 45เนาะ5 5เป็น0บวก1นะครับเป็น1บวก9นะครับเท่ากับ0นะครับ และอาจารย์ให้บวก1แต้มเสมอนะ ทุกตัวทุกหลักเสมอนะครับ และเลขเด่นสูตร1ที่จะได้ออกมานะครับเลขเด่นสูตร1นะคือ4 9 1นั่นเอง4 9 1นะครับคือเลขเด่นสูตร1นะครับอ่ะต่อมาเราจะพูดถึงสูตร2กันนะครับ เราก็จะมาดูเลยว่าสูตร2จะเป็นยังไงนะครับเลขเด่นจะมีอะไรกันมาบ้างนะครับสูตร2ก็เหมือนเดิมเลยนะครับคือหลักหมื่นนะครับบวกหลักพัน บวกหลักหน่วยนะครับบวกตัวเสริมเนาะคือบวก7ตัวเสริมตัวแรกนะครับของสูตร2คือบวก7นะ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือหลักหมื่นนะครับ พอตัวต่อมานะครับคือหลักหมื่นนะครับบวกหลัก10บวกตัวเสริมคือบวก8นั่นเอง ตัวเสริมคือบวก8นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือหลักพัน บวกหลักร้อย บวกหลัก10นะครับตามด้วยบวกตัวเสริมคือบวก9ตัวเสริมคือบวก9นะครับและจากนั้นเราจะมาหาตัวคูณกันก็คือตัวคูณก็เป็นเลขเรียงเหมือนเดิมนะครับคือ2 3 4 5 2 3 4 5ตามด้วยบวก7บวก8บวก9นะครับเป็นเลขเรียงทั้งหมดเนาะจากนั้นเราจะมาบวกเลขกันนะครับ5 2เป็น10นะครับคือ0 3 5 15เท่ากับ5เนาะ5บวก2นะครับเท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4นั่นเอง แล้วตัวต่อมานะครับ5 4 20นะครับคือ1นะครับ1บวก8นะเท่ากับ9นะครับและตัวสุดท้ายนะครับก็คือ5นะครับ9 5 45นะครับเป็น0นะครับ1บวก9เท่ากับ0นะ จากนั้นบวก1แต้ม1ตัวเสมอนะครับทุกตัวเลย และเลขเด่นสูตร2นะครับเลขเด่นสูตร2ที่จะได้ออกมาก็คือ5 0 1นั่นเอง5 0 1นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเลขเด่นสูตร2นะ และนะครับสูตร3สูตรสุดท้ายนั่นเองเราจะมาดูกันว่าสูตร3เลขอะไรจะมาเข้ากันบ้างจากนั้นเราจะมาเก็งเลขกันนะครับสูตร3ก็คือเหมือนเดิมคือหลักหมื่นนะครับบวกหลักพัน บวกหลักหน่วย ตามด้วยตัวเสริมคือบวก7นั่นเองนะครับ ที่อาจารย์วงให้ทุกตัวคือไม่ใช่เลขเด่นนะเป็นตัวเสริมนะครับและตัวต่อมานะครับคือหลักหมื่นนะครับ บวกนะครับหลัก10นะครับ ตามด้วยตัวเสริมอีกเหมือนเดิมคือบวก7นั่นเอง นะครับ ตัวเสริมของตัวที่ของหลักของสูตร3ก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือต่อมาคือหลักพันนะครับบวกหลักร้อย บวกหลัก10บวกตัวเสริมคือบวก7นะครับ บวกตัวเสริมคือบวก777นะครับและตัวคูณที่เปลี่ยนไปคือ3 6 6 3นั่นเอง3 6 6 3ตามด้วยบวก777นะครับอ่ะจากนั้นเราจะมาบวกเลขกันนะ3 5 15เอา5มานะครับ5 6 30เป็น0เนาะเป็น5 5บวก7นะ5บวก2เท่ากับ7เนาะ7บวก7เท่ากับ4นะครับ และนะครับตัวต่อมาคือ5 6 30นะ10 0บวก1นะครับเป็น1เนาะบวก7เท่ากับ8นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะครับ5นะครับบวก9 9 3 27เนาะ7บวก5เท่ากับ2นะครับ2บวก1เท่ากับ3 3บวก7นะครับเท่ากับ0นะครับและอาจารย์ให้บวก1ตัว1แต้มเสมอทุกสูตรทุกครั้งที่อาจารย์เคยบอกนะครับอย่าลืมนะ เผื่อใครคำนวณตามอาจารย์ได้เนาะ และเลขเด่นสูตร3เนาะเลขเด่นสูตร3ที่ได้มาคือ5 9 1นั่นเอง5 9 1นั่นเองนี่คือเลขเด่นสูตร3นะครับ อ่ะจากนั้นเราจะมาจับ3ตัวเลขเลย3สูตรเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับคือเริ่มจากสูตร1สูตร2สูตร3นะครับ เด่นนะครับเลขเด่น เลขรอง อันนี้วันนี้อาจารย์ให้3ตัวตรงนี้ด้วยนะ3ตัวนะครับ เลขนี้คือ2ตัว นะครับอ่ะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละสูตรจะเป็นยังไงเนาะ เริ่มจากสูตร3นะครับเลขเด่นที่เราได้ออกมาก็คือ5 9 1นั่นเองนะครับ5 9 1เนาะ ตัวต่อมาคือสูตร2นะครับคือ501นั่นเอง 501 นะครับและตัวสุดท้ายนะครับที่ได้ออกมาก็คือ491นั่นเอง นี่นะครับนี่คือของ3สูตรของอาจารย์นะครับก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นนะครับอาจารย์ก็จะมาเก็งเลขให้เลยว่า เลขเด่นจะเป็นอะไรนะครับแต่อาจารย์ขอพูดเลยว่าใครนะครับอาจารย์ครั้งนี้ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์ไม่ได้ไม่เสียอะไรกับทุกคนเนาะยังไงถ้าใครชอบก็เล่นตามอาจารย์ได้แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะแค่ดูเฉยๆก็ได้นะครับแค่นี้อาจารย์ก็ดีใจแล้วนะครับอ่ะ เลขเด่นนะครับทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่ามีงวดนี้อาจารย์จับให้ได้ง่ายมากจับ3ตัวให้ได้เลยนะครับเพราะเลขจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับคือมีแค่เลขแค่4ตัวด้วยซ้ำนะครับคือ4 5 1 9 0จะมีแค่5ตัวเท่านั้นนะครับ1 2 3 4 5แค่นี้เนาะเลขเด่นนะครับอาจารย์ให้เลยและงวดที่ผ่านมานะครับอ่ะอาจารย์ให้ดูก่อนว่างวดที่ผ่านมาคือ55912เนาะ3ตัวมาเลยของงวดนี้นะครับอาจารย์คิดว่ามาแน่นอนนะครับยังไงใครชอบลองตามได้เลขเด่นนะครับอาจารย์ให้เลย ยังไงมาแน่นอนนะครับสำหรับเลข1อาจารย์คิดว่า1มาแน่นอนนะครับส่วนตัวรองอาจารย์ให้นี้นะครับ19อาจารย์ให้19เพราะอะไรงวดที่แล้วมันออก912อาจารย์คิดว่า2ตัวนี้น่าจะมานะครับ2ตัวนี้น่าจะกระเถิบออกมาให้เป็น19นะครับเผลอๆ1อาจจะมาหรืออาจจะมี2ปลายมาด้วยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับอ่ะ อาจารย์ก็จะจับให้เลยนะครับจับ3ตัวก่อนเนาะ3ตัวอาจารย์จับให้เลย4 5 9 1 9 5นะครับ อะไรอีก190นะครับ450อาจารย์ให้ประมาณนี้นะครับยังไงใครเล่นก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับสำหรับ4ตัวเนาะ นี่เลยนะและนะครับ ใครอยากจับ3ตัวมากกว่านี้ก็ได้ใน5ตัวนี้เลยนะครับแต่อาจารย์จับให้แค่นี้นะครับยังไงถ้าใครลองจับได้ก็ลองจับดูนะครับส่วน2ตัวอาจารย์ให้19แน่นอนนะครับ15นะครับ14นะครับอาจารย์ให้16ด้วย แล้วก็10นะครับ และตัวต่อมาคือ94นะครับ95นะ90อะไรอีก54นะครับ56นะครับ นี่เลย50แล้วก็มี40 46นี่เลยนะครับนี่คือเลขเด่นของอาจารย์2ตัวนะครับ3ตัวแล้วก็เลขเด่นนี่เลย อาจารย์คิดว่าความน่าจะเป็นอาจจะไม่คลาดเคลื่อนนะครับยังไงถ้าใครเชื่อหรือถ้าใครชอบก็ลองตามอาจารย์ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเลขเด่นของอาจารย์นะครับยังไงเนาะถ้าใครอยากได้สูตรใหม่นะครับอย่าลืมเดี๋ยวอาจารย์จะมีหวยลาวสูตรใหม่สูตรเดิมอาจารย์ก็ถ้าใครขออาจารย์อาจจะคำนวณให้แต่อาจารย์อาจจะคิดว่า ทุกคนอาจจะไม่มีความสนใจแล้วเดี๋ยวอาจารย์อาจจะมีสูตรใหม่ขึ้นมานะครับแต่อาจารย์ไม่ได้แบบให้ตัวเลขเยอะนะเหมือนเดิมเลยคำนวณให้ดูสดๆฟรีๆเหมือนเดิมเลยนะครับก็ลองเข้าไปขอได้ที่ LINE แอดมหาหวยนะครับมีแอดนำหน้าเสมอนะมี MA HAHUAY นะครับ @mahahuay แอดนี้แอดเดียวแอดฟรีๆนะครับอ่ะอาจารย์ก็ฝากขอให้ทุกคนนะครับฝากติดตามนะครับแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับก็จะมีสูตรคำนวณแบบนี้เนาะมีเป็นรูปภาพมีไลฟ์สดผลหวยต่างๆนะครับรวมถึง YouTube ที่ทุกคนดูอยู่นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องขอพูดเลยว่า ครั้งนี้อาจารย์ให้เป็นแนวทางเนาะถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงอาจารย์ไม่ว่ากันเนาะใครดูอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับถ้าใครเล่นนะครับอาจารย์ขอให้เล่นแต่พอดีเนาะไม่เล่นหนักจนเกินไปไม่เล่นจนตัวเองเดือดร้อนเนาะเล่นแต่พอดีพองามนะครับเอาที่ตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรไม่ทุกข์ร้อนนะครับเนาะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ต้องขอให้ทุกคนนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับไปไหนพบแต่เงินแต่ทองเนาะมีแต่คนเข้าหาเจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสุดท้ายนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้เนาะยังไงคลิปหน้าอาจารย์จะมาคำนวณให้ดูอะไรก็รอติดตามที่ช่องมหาหวยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ